สิ่งสำคัญในภาพของการจัดการน้ำก็คือความเชื่อมั่นจากนักลงทุนต่างชาตินะคะ นักลงทุนญี่ปุ่นกลุ่มหนึ่งก็ยังมั่นใจว่าจะใช้ไทยนั้นเป็นฐานการผลิตต่อไป เพราะมองว่าไทยก็มีโครงสร้างพื้นฐานรวมถึงระบบ supply chain ที่ดีกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับหลายประเทศในอาเซียนค่ะ โดยเฉพาะถ้าเปรียบเทียบกับประเทศที่น่าจับตามองขณะนี้ก็คือพม่า ซึ่งเป็นที่สนใจจากนักลงทุนมากขึ้นจากการเปิดประเทศ และมีฐานทรัพยากรจำนวนมาก ติดตามจากรายงานของคุณนันทินีรายละเอียดค่ะ
それは、いや、それは私はそう思います。すでにタイはそれなりの力。
ผมไม่คิดว่าน้ำจะท่วมทำให้ญี่ปุ่นย้ายฐานการผลิตจากไทย เพราะไทยมีพลังทางเศรษฐกิจที่สำคัญมาก
それなりの力、
และในระยะนี้ก็ไม่มีประเทศใดจะสามารถแทนที่ไทยได้เช่นกันนะครับ
คลัสเตอร์บริษัทญี่ปุ่นที่อยู่ในไทยเกือบ 7,000 แห่ง นับเป็นเงื่อนไขสำคัญที่ทำให้ญี่ปุ่นไม่คิดย้ายฐานการผลิตออกไปจากไทย โดยนายมาซาฮิโร่บอกว่าในบรรดาประเทศกลุ่มอาเซียน ไทยถือว่ามีระดับการพัฒนาสูงสุด และเป็นจุดศูนย์กลางของอาเซียนที่สามารถเชื่อมโยงภูมิภาคตั้งแต่เหนือจดใต้
รวมถึงตั้งศูนย์โลจิสติกส์กระจายไปตามแนวระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตก
ขณะเดียวกันจากประสบการณ์ในไทยกว่า 20 ปี เขามองว่าปัญหาน้ำท่วมไม่ใช่เรื่องใหม่ของไทย ซึ่งรัฐบาลไทยและญี่ปุ่นก็ได้หาทางแก้ปัญหาร่วมกัน แต่ก็ยอมรับว่าอาจมีการกระจายความเสี่ยงด้านการลงทุนไปยังประเทศอื่นบ้าง ในระยะที่ผ่านมาญี่ปุ่นเดินหน้าลงทุนในไทยค่อนข้างมาก เพราะความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ดี อีกทั้งภายหลังปี 2533 ค่าเงินเยนที่แข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่อง จาก 160 เยนต่อดอลลาร์สหรัฐ เป็นกว่า 80 เยนต่อดอลลาร์สหรัฐ ส่งผลให้การผลิตในญี่ปุ่นทำกำไรได้น้อยลง จึงต้องออกไปหาแหล่งผลิตอื่นในต่างประเทศ ส่วนการเปิดประเทศของพม่านายมาซาฮิโร่เชื่อว่านักลงทุนนานาชาติจะให้ความสนใจ จากเสน่ห์ด้านทรัพยากร โดยเฉพาะก๊าซธรรมชาติ รวมถึงแรงงานจำนวนมากและมีความถนัดด้านภาษาอังกฤษ แต่การย้ายฐานการผลิตไปพม่าก็อาจไม่ง่ายนัก
ただ、電力事情がめちゃ悪い、大変悪い。
การย้ายฐานการผลิตไปพม่าเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะครับ
停電だとか、電圧が不安定
เพราะว่าพม่ามีปัญหาด้านไฟฟ้า
というところの状況を抱えてますので、
อย่างเช่นไฟดับบ่อย
スピードは
ดังนั้นการลงทุนไปยังพม่าก็จะไม่เร็วมากนักนะครับ
それほど速くはないだろう。
อำนาจการซื้อของคนไทยที่เพิ่มขึ้นทำให้ญี่ปุ่นมองเห็นโอกาสทางธุรกิจ โดยในอนาคตธุรกิจของญี่ปุ่นที่เข้ามายังไทย จะไม่ใช่การผลิตหรือลงทุนในอุตสาหกรรม แต่เป็นภาคการค้าปลีกมากขึ้น ซึ่งปัจจุบันบริษัทในฮอกไกโดที่สนใจทำธุรกิจในไทยมี 6 แห่ง เช่น เฟอร์นิเจอร์ เวชภัณฑ์ยาและเครื่องสำอาง
タイの経済力から言いますと非常に魅力のある。
ไทยมีกำลังทางเศรษฐกิจสูงและมั่นคงกว่าประเทศอื่นๆ แม้ในอนาคตประเทศในภูมิภาคนี้จะรวมกันเป็นอาเซียนนะครับ แต่ว่าไทยก็ยังมีเสน่ห์น่าลงทุนสำหรับญี่ปุ่นเสมอครับ
อุทกภัยครั้งร้ายแรงที่สุดในรอบ 50 ปีของไทยกำลังถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นอุปสรรคสำคัญต่อการลงทุนของต่างชาติโดยเฉพาะญี่ปุ่น ประเทศผู้ลงทุนรายใหญ่ที่สุด ซึ่งญี่ปุ่นยืนยันแล้วว่าจะไม่ย้ายฐานการผลิตจากไทย ขณะที่ผลสำรวจแนวโน้มทางเศรษฐกิจของบริษัทร่วมทุนญี่ปุ่นในไทยเมื่อปีที่แล้วพบว่าข้อเรียกร้องที่มีต่อรัฐบาลไทยมากที่สุด คือการรักษาความมั่นคงและเสถียรภาพทางการเมือง ตลอดจนความปลอดภัยของสถานการณ์บ้านเมือง คิดเป็น64%นันทินีและละเอียดไทย PBS รายงาน